AQUA BIZ, all the best knowledge for aquatic system.
สวัสดีครับผมพบกับรายการสาระและความรู้นะครับผมเกี่ยวกับการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับรายการ AqualifeChannel วันนี้ผมอยู่ที่ กระชังเลี้ยงปลานิลและปลาทับทิมในแม่น้ำพุมดวงอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับผมซึ่งณจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับจากเดิมเนี่ย การเลี้ยงปลาในกระชังเนี่ยจะประสบปัญหาโดยเฉพาะในช่วงหน้าร้อนนะครับผมปลาจะมีปัญหาปลาตายนะครับผมทำให้ ไม่สามารถวางแผนการเลี้ยงได้แล้วก็ผลผลิตไม่ได้เป็นไปตามเป้าแต่คราวนี้คือเราได้ ทางเจ้าของฟาร์มครับได้นำ solution อย่างหนึ่งเข้ามาช่วยนั่นก็คือการเพิ่มออกซิเจนนะครับผมการเพิ่มออกซิเจนในการ เลี้ยงปลาในกระชังซึ่งเราเราก็ทราบดีกันอยู่แล้วว่าออกซิเจนเนี่ยมีความสำคัญต่อการเลี้ยงสัตว์น้ำอย่างมากแต่ว่าจะสำคัญอย่างไรนั้นนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปคุยกับทาง เจ้าของฟาร์มนะครับถึงความแตกต่างที่เห็นได้ชัดเจนระหว่างก่อนการใช้กับหลังการที่ว่าใช้การเติมออกซิเจนในการเลี้ยงปลาในกระชังข้อมูลจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ทางเจ้าของฟาร์มนะครับที่ ใช้เรื่องเครื่องของการเติมอากาศออกซิเจนในการเลี้ยงปลานิลและปลาทับทิมในกระชังครับผมสวัสดีครับพี่ณรงค์ครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่ณรงค์แนะนำตัวนิดนึงครับพี่
ผมชื่อนรงค์สายสิงห์ทองครับ
ครับเล่าให้ฟังนิดนึงถึงว่าเรื่องของความเป็นมาว่าทำไมเราถึงมาเลี้ยงปลาในกระชังครับผม
สาเหตุที่เลี้ยงปลาเพราะผมมองว่าการเลี้ยงปลาเป็นอาชีพที่ผมถนัด ผมชอบอยู่สันโดษอะไรพวกนั้นอ่ะ ก็เลยคิดว่า เลี้ยงปลาน่าจะดี
เลี้ยงมานานยังครับพี่
ผมเลี้ยงมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ครับ
โอ้ก็ประมาณสิบกว่าปีสิบสองสิบสามปีนะสิบสามสิบสี่ปี
ใช่ครับ
ครับผมแล้ว เลี้ยงมานานขนาดนั้นแล้วเราได้เข้ามาเขาเรียกว่าได้เข้ามาร่วมร่วมกับทางมานิตกรุ๊ปเล่าความเป็นมานิดนึงว่ามาร่วมกับมานิตกรุ๊ปได้ยังไงครับ
คนอื่นเขาใช้ปลามานิดแล้วมันโตดี ผมอยากใช้ด้วย ก็เลย สั่งลูกปลามานิดมาใช้
ครับ
เมื่อสั่งสั่งลูกปลามานิดมาใช้แล้วผมต้องการอาหารที่คุณภาพดี ราคาถูกสั่งตรง ตอนนั้นกระชังผมก็พอสมควร ผมก็เลยติดต่อมานิดมาใช้อาหารมานิดด้วย
อืม ตอนนี้ปัจจุบันของพี่ณรงค์เนี่ยมีกระชังทั้งหมดเท่าไหร่ครับผม
เก้าสิบ เก้าสิบกว่าๆครับ
ในแม่น้ำพุมดวงทั้งหมด
ใช่ครับ
เก้าสิบกว่ากระชัง
ใช่ครับ
สัดส่วนของปลาระหว่างปลานิลกับปลาทับทิมเป็นยังไงครับ
ก็ประมาณ สามต่อหนึ่ง
อ่าตัวไหนมากกว่ากันครับพี่
ปลานิลมากกว่าครับ
หมายถึงว่าทางภาคใต้ของเราเนี่ยฮะทางสุราษฎร์อย่างเงี้ยก็จะคือก็จะชอบกินปลานิลมากกว่า
ใช่ครับ
ฮะ
ปลาทับทิมจะใช้เฉพาะ โซนภูเก็ต กระบี่เกาะสมุย
อืม
แหล่งท่องเที่ยวทั้งหมดจะส่วนใหญ่จะใช้ปลาทับทิม
อืมอืม
แล้วสาเหตุที่เราลงปลานิลเยอะกว่าเพราะ ปลานิลเลี้ยงง่ายกว่า ปัญหาน้อยกว่าปลาทับทิมอัตรารอดก็ต่ำ
อืม
การโตก็ไม่ไม่สม่ำเสมอ
อืม แต่ก็เราก็ต้องมีบ้างเพื่อความหลากหลายของตลาด
ใช่ครับ
ครับผมตรงนี้ในในส่วนในส่วนของตัวกระชังเนี่ยครับของทางพี่ณรงค์เนี่ยเป็นกระชังขนาดเท่าไหร่ครับพี่
กว้างกว้างห้าคูณห้าครับ ลึกสองเมตร
ลึกสองเมตร
ครับ
ครับผมอัตราการปล่อยนี่ยังไงบ้างครับ
อัตราการปล่อยส่วนใหญ่อยู่ที่สองพันครับต่อกระชัง
สองพันตัวต่อกระชัง
ครับ
ครับเราปล่อยลูกปลาเนี่ยอ่าลูกปลาไซส์ขนาดไหนครับพี่
ไซส์ประมาณสามสิบตัวโลครับประมาณสามสิบกรัมครับ
ประมาณสามสิบกรัม ครับผม แล้วในเรื่องของตัวการเลี้ยงอะไรต่างๆเนี่ยแม่น่ะในในส่วนของสภาพแวดล้อมในภูมิในแถบนี้เป็นยังไงบ้างครับแม่น้ำพุมดวง
สภาพ สภาพแวดล้อมมันก็แย่ แต่มันมีข้อดีตรงที่เรามีเขื่อนปล่อย น้ำมาช่วย
ครับ
ทำให้เราเลี้ยง หน้าแล้งเลี้ยงได้ ผ่านไปได้ดีพอสมควร
อืม
แล้วก็ช่วงหน้าแล้งเป็นช่วงราคาปลาดีด้วย
ครับ แล้วในส่วนตรงเนี้ยครับผม ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยครับที่ที่ทางพี่ณรงค์เจอเนี่ยมีอะไรบ้างครับในการเลี้ยงของในในของเราในแถบเนี้ยครับ
แถบนี้ก็คือหน้าแล้งปลาจะตายเยอะ เลยจำเป็นต้องมาติดตั้งออกซิเจนให้
อืม
เพื่อจะลดการสูญเสียตรงนั้นแล้วเพื่อจะให้การโต ให้ระยะเวลาการเลี้ยงมันสั้นลง
ครับ ก็คืออันนี้ก็คือเกิดจากที่ว่าเราเกิดปัญหาปลาตายเยอะในหน้าแล้งใช่ไหมฮะเราก็เลยพี่ณรงค์ก็เลยมีความคิดว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นเราต้องเอาระบบการให้ออกซิเจนมา
ใช่ใช่ครับ ใช่
ตรงนี้เรา เราไปเราไปดูข้อมูลจากไหนมาครับผมที่ว่าเราต้องเพิ่มออกซิเจนปลาถึงจะแบบว่าโอเคลดปัญหาในเรื่องนี้ได้
ไป คือจริงๆแล้วคือความเข้าใจของเราเองว่าปลาปัญหาทั้งหมดที่เกิดขึ้นมามันมาจากเริ่มต้นมาจากออกซิเจนและอุณหภูมิ ก็เลยไปดูงานที่สระบุรี ที่มานิตไปติดตั้งให้ เสร็จแล้วก็มา มองว่ามันเหมาะสมที่จะมาใช้ที่นี่ก็เลยมามานิตก็เลยติดตั้ง มาติดตั้งให้ที่นี่
ครับ ตัวเครื่องนี่เป็นรายละเอียดยังไงบ้างครับพี่ออกซิเจนตัวนี้
พอติดตั้งแล้วก็ออกซิเจนมันจะปรับสูงขึ้นประมาณประมาณหนึ่งหนึ่งกว่า
อืม ครับ
ดีขึ้น
ดีขึ้นนะฮะ
ครับ
ผลการเลี้ยงดีขึ้น แล้วในส่วนของตัวที่ว่า ตรงเนี้ย ถ้าเราทำเนี่ย หลายๆคนที่เขาเลี้ยงปลาเขามองเป็นต้นทุนที่เพิ่ม แต่พี่ณรงค์มองนะตรงนี้มองจุดเนี้ยเป็นเป็นมองมีมุมมองยังไงบ้าง
ต้นทุนที่เพิ่มแต่ถ้ามองระยะยาวเราจะคุ้มกว่า
อืม
แล้วอีกอย่างถ้าคนที่ทุนน้อยเราก็สามารถใช้พวก ตัว ของมือสองได้ ท่อ พี อี ตัวนี้เราก็ปรับเปลี่ยนมาเป็นท่อที่ราคาถูกกว่านี้ก็ได้
ครับ
แต่ความคงทนมันอาจจะน้อยกว่าอะไรต่างๆมันก็พวกหัวทรายพวกนั้นเรามาปรับเปลี่ยนมาทำเองก็ได้
ครับ อย่างนี้ฮะ ในหนึ่งกระชังเนี่ยเราใช้เราใช้หัวทรายเท่าไหร่ครับผม
ตอนแรกคือ ประมาณการไว้ที่สามสามหัวต่อกระชังแต่ตอนนี้ติดตั้งที่สอง
ฮะ ติดตั้งที่สอง
ครับ
ครับ แล้วหลังจากที่เราเริ่มได้มาติดตั้งระบบออกซิเจนเนี่ย ผลที่แตกต่างจากที่เราเห็นได้ชัดเลยเนี่ยครับ เป็นยังไงบ้างพี่เล่าให้ฟังนิดนึง
ปลาแข็งแรงขึ้นอัตราการตายลดลงมา กินอาหารดีขึ้น มันตอนนี้มันยังไม่ถึงวันที่จับปลาเราคิดว่า ผลผลิตก็น่าจะดีขึ้นเวลาก็น่าจะสั้นลง
อันนี้ใช้นี่นี่ติดตั้งมาประมาณ
หนึ่งเดือนครับ
หนึ่งเดือน แค่หนึ่งเดือนเนี่ยเราเห็นผลต่างขนาดนั้นเลยใช่ไหมฮะ
ไม่ไม่ไม่ใช่คือมองคาดการณ์ว่าน่าจะดีขึ้น
อะไรที่เป็นตัวบอก คือสำหรับพี่ณรงค์เนี่ยอะไรที่เป็น
ลด ปลา อัตราการตายปลาลดลงมาอาหารเราสามารถเพิ่มขึ้นไปได้
อืม เพิ่มคือปลากินอาหารได้ดีขึ้น
ขึ้นใช่
ครับ แล้วเรื่องของที่ว่าสุปลามันแข็งแรงมากขึ้นเนี่ยเราเราเราเห็นจากเรื่องของสังเกตจากอะไรพี่
จากปลา ปลาการตายลดลงมา
อืม
จากปลาเคยตายวันละตัวสองตัวสามตัว อาจจะเป็นสองวันตัวหนึ่งหรืออะไรพวกนี้
นี่คืออัตราการตายต่อกระชัง
ใช่ครับ
ครับ ตอนนี้คืออัตราการตายก็ลดลงด้วย
ใช่
ออกซิเจนที่เราใช้เนี่ยครับผม อ่า เราจะเปิดในช่วง
ช่วงกลางคืนแล้วก็ช่วง ตั้งแต่สิบโมงเพราะช่วงเที่ยงมันจะอากาศร้อนออกซิเจนมันจะหายไป
ครับ
ลดลงมาเราก็เปิดช่วง สิบโมงเช้าถึง ประมาณสี่โมงแล้วก็มาเปิดอีกครั้งก็ประมาณแปดโมงสองทุ่มถึง
อืม
เช้า
ครับ ก็คือเราจะเปิดช่วยในเขาเรียกว่าจะเปิดในช่วงเวลาที่ออกซิเจนมันต่ำจริงๆ
ใช่ครับ
ครับผม ตรงนี้ก็คือลดเขาเรียกว่ามีความแตกต่างเลยก็คือปลาแข็งแรง
ใช่ครับ
อัตราการตายลดลง แล้วก็ที่สำคัญคือกินอาหาร
ใช่ครับ ดีขึ้น
ดีขึ้น
ใช่ครับ
จัดการได้ง่ายขึ้นป่ะครับผม
การจัดการก็ง่ายขึ้นครับ
ครับ การจัดการเนี่ยมีอะไรบ้างครับที่เราของพี่ณรงค์เนี่ยครับที่เลี้ยงเนี่ย
การจัดการ จริงๆแล้วก็การจัดการในเมื่อออกซิเจนดีมันทุกอย่างมันจะเป็นผลดีมันจะ มีผลผูกพันกันหมด
อืม
การดูแลก็ง่ายขึ้น
ครับ อันนี้คือเราให้อาหารเนี่ย ปกติเราให้อาหารวันละกี่มื้อครับ
ปกติให้วันละสองสองมื้อครับ
สอง
เช้าเย็น
ครับ ครั้งหนึ่งเนี่ยเราให้ประมาณเท่าไหร่ครับผม
อัตราการให้ให้จนอิ่ม เท่าไหร่ขึ้นอยู่ไอ้ขนาดปลา
อืม
แต่เมื่อก่อนนี้ให้ก่อนติดตั้งออกซิเจนให้ ก่อนติดตั้งให้ไม่ได้ให้เยอะไม่ได้ปลาจะตาย
อืม
ต้องให้ไม่ในประมาณประมาณ หกสิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้ให้เกือบร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ได้
ครับ เท่ากับว่าปลากินอาหารได้ได้ดีขึ้นแล้วก็แข็งแรงขึ้นตรงเนี้ยพอเราให้อาหารเยอะพอเราให้อาหารเยอะขึ้นเนี่ยเขาเรียกว่าเราก็จับ
จับปลาได้
ปลาก็โต โตเร็วกว่าปกติ
ใช่
ปกติเนี่ยพี่ณรงค์เลี้ยงอยู่ประมาณกี่เดือนครับเราถึงจับ
ประมาณสี่เดือนถึงสี่เดือนครึ่ง
ครับ
หน้าแล้งก็ประมาณห้าเดือน
อืม แต่ตอนเนี้ย เราเตรียมที่จะจับที่อายุเท่าไหร่ฮะเนี่ยที่ว่าเร็วขึ้นกว่าเดิม
ประมาณ ประมาณสี่เดือนสี่เดือนนิดๆ
ก็ถือว่าเร็วแล้วนะฮะสำหรับปลาแล้วเราเลี้ยงปลาเนี่ยเราปกติเราเราเราผลิตปลาไซส์ไหนครับพี่
ไซส์ แปดถึงโลสอง
แปดถึงโลสองก็คือเราใช้เวลาเลี้ยงสี่เดือนจากสามสิบกรัมตัวละสามสิบกรัม
ครับ ครับ
อืม
ขึ้นมาเป็นพันกรัม
ขึ้นมาเป็นพันกรัม อืมตรงนี้คือจะเป็นแล้วเรื่องของตลาดเราอะครับพี่
ตลาดเป็นตลาดทั่วไปเป็นตลาดแม่ค้าย่อย
อืม
ก็แม่ค้าตลาดนัดแม่ค้าอะไรพวกนั้นทั้งหมด
ครับผม อ่ะถามพี่เพิ่มเติมนิดนึงว่า กับการที่ว่าเรา เป็น partner กับทางมานิกรุ๊ปเนี่ยสิ่งที่เราสิ่งที่เราที่เราเราคิดว่า สิ่งอะไรบ้างที่เราประทับใจไม่ว่าจะเป็นลูกพันธุ์คุณภาพอาหารแล้วก็เรื่องของตัวเทคโนโลยีตัวเนี้ยให้พี่ณรงค์เล่าให้ฟังนิดนึง
ประทับใจคือมนิดมีลูกปลาป้อนให้เราทุก ทุกอาทิตย์
อืม
มันจะสะดวกในการ ทำงานในการลงลูกปลาเราจะไม่ต้องคอยคิวว่าเออเดือนนี้เรามีลูกปลาไหม มานิดจะมีลูกปลาให้เราตลอดเวลา
อืม
คุณภาพอาหารก็นิ่ง คุณภาพดีใช้ได้
อืมลูกปลาที่บอกว่าเราใช้ตลอดนี่หมายความว่าของพี่ก็ของพี่ณรงค์ก็คือเราก็เขาเรียกว่าวางแผนการเลี้ยงยังไงบ้างครับที่ว่าเราทยอย
ก็ ผมจะลงปลาทุก ทุกๆสิบห้าวัน
อืม
วันละอาทิตย์ ครั้งละประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันตัว
อืมทำไมเราถึงต้องทยอยลงทุกสิบห้าวันพี่เล่าเหตุผลให้ฟัง
เพราะมันมันจะมีปัญหาเรื่องตลาดถ้าเราลงไปครั้งเดียวเยอะๆเราต้องลงทยอยลงแล้วก็ทยอยจับไปตลอด ทั้งเดือน
อืม หมายความว่าเราก็จะจับเดือนหนึ่งประมาณ
เดือนหนึ่งประมาณ สิบกว่ากระชัง
สิบกว่ากระชังก็คือก็เขาเรียกว่าก็เวทกันไป
ครับ อ่า
ตามช่วงเวลาว่าช่วงไหนต้องการอะไรอย่างนี้
ใช่อ่า
แต่ช่วงนี้ราคาปลาดีด้วยใช่ไหมครับ
ราคาก็ ดีพอใช้ได้
ครับ
ลดลงมานิดนึงแต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์สูงในเกณฑ์ดี
อืม อืม
เพราะมันราคาอยู่ที่หกสิบห้า หกสิบสาม
อืม
ปลาทับทิมเจ็ดสิบห้า
อืมถือว่าราคาดีเลยตอนนี้นะณตอนนี้ต้นทุนเราเลี้ยงเนี่ยเราอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับเคย
ครับ ประมาณ คือ มันอยู่ที่ประมาณสี่สิบเก้าถึงห้าสิบสามมันขึ้นอยู่อัตรารอด
อืม
กับการให้อาหาร
อืม ตรงนี้คือสำคัญลูกพันธุ์อัตรารอดการให้อาหาร
ครับ
เราเราทำยังไงถึงจะคุมในส่วนของตัวเนี้ยให้เขาเรียกว่าคุมยังไงมีเทคนิคยังไงในการในการจัดการคุมเรื่องของอัตรารอดให้ดีที่สุด
ก็ คุมอัตรารอดได้ดีที่สุดก็เลยต้องมาติดตั้งออกย้อนกลับไปที่เดิมมันเนี่ย
ครับ
มันต้องกลับมาที่ออกซิเจนกับคุณภาพน้ำ
ครับ อืม
เมื่อออกซิเจนดีน้ำดี อัตรารอดมันก็ต้องดีตามมา
อืม ต่าง
เมื่อ คุมลูกน้องดี ให้อาหารดีก็ เอฟ ซี อาร์ มันก็ดีตามมา
อืม เอฟ ซี อาร์ เท่าไหร่ครับพี่ตรงนี้
เอฟ ซี อาร์ ประมาณ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่
หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่
ครับ
อืมครับผมถือว่าผล คือเขาเรียกว่ามีความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดใช่ไหมพี่หลังจากที่เราเปลี่ยนไปใช้ออกซิเจนเพิ่มช่วยตรงเนี้ย
ใช่ครับ
ต้นทุนเราเพิ่มมากไหมพวกค่าฟงค่าไฟค่าอุปกรณ์
ค่าค่าน้ำมันอย่า
อ่า
อย่าไปพูดถึงต้นทุนกัน ทั้งหมดที่เราค่าน้ำมันตกประมาณวันละ
อ่ะ
ห้าสิบสตางค์กว่าๆประมาณห้าสิบสตางค์
ต่อกิโล
ต่อ ต่อสามสิบสองกระชังต่อทั้งหมดนี้
อืม
ต่อวัน
อืม สี่แล้วก็ต้นทุนทั้งหมดประมาณห้าสิบสตางค์
ครับ
วันละประมาณห้าสิบสตางค์สามสิบต่อประมาณสามสิบกระชัง ก็เอาร้อยยี่สิบคูณไปก็ไม่ได้เยอะมาก
มันตก เพราะใช้น้ำมันประมาณวันละสองร้อยบาท
อืมวันละสองร้อยบาท
พอหารออกมาต่อกระชังมันมันตกที่ประมาณห้าสิบหกสิบสตางค์ตรงนั้นนะ
ครับแล้วผลผลที่เราได้รับเนี่ยถือว่าคุ้มค่าไหมกับตรงนี้ที่มันเพิ่มขึ้น
คุ้มครับคุ้มค่าเพราะอัตรารอดดีขึ้นอัตราการตายลดลงมา เอฟ ซี อาร์ มันก็ต้องดีตามไป
อืมตรงนี้คือเรา เตรียมจับ เร็วสุดเนี่ยวันไหนครับพี่
ประมาณวันที่ สิบห้ากันยาเอ้ยตุลา
สิบห้าตุลาก็คือจะเป็นที่ว่าเราจะมี
ครับ จับรุ่นแรก
จับรุ่นแรกที่หลังจากที่เราใช้ออกซิเจน
ใช้ออกซิเจนครับ
นับจากที่ว่าสิบนับย้อนไปสิบห้าสิบห้าตุลา
สิบห้าตุลาติดตั้งสิบห้าเอ้ยสิบ สิบสองสิงหา
สิบสองสิงสิงหากันยาตุลา
สองเดือนกว่า
สองเดือนกว่าเอง
ครับ
อันนี้คือสองเดือนกว่านี่นับจากปลาสามสิบกรัมด้วย
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่ใช่ไหมพี่
มาติดตั้งตอนนี้คือปลาเราลงไว้ก่อนแล้วเราเกิดปัญหาแล้วเรามาติดตั้งออก
นับจาก อ่าอ่าโอเค
ใช่ไหม
ครับ
แล้ว แต่หลังจากติดตั้งแล้วมันดีขึ้น
ก็คือดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย
อ่า
ตรงนี้ก็เลยแบบ ก็คือเขาเรียกว่าเตรียมจับเตรียมตัวจับได้เลย
ครับ
ครับผม
คือถ้ามองกันจริงๆแล้วตอนนี้คือเราเลี้ยงปลาสามารถกำหนดวันจับได้
อืม
เพราะระบบออกซิเจนมันเข้าไปเพิ่มออกให้อัตราการตายลดลงอาหารให้ได้ดีขึ้น เราสามารถกำหนดเวลาการเลี้ยงได้
อืม
จากเมื่อก่อนเราไม่สามารถกำหนดเวลาการเลี้ยงได้
ครับ
เพราะ ปลามันตายปลามัน มีปัญหาเราก็ต้องอดอาหารต้องหยุดอาหาร
บางทีถ้าปลาตายเยอะๆต้องอดอาหารอย่างที่พี่บอกแล้วไซส์ขนาดก็ไม่ตัวมันก็ไม่โตเท่าไหร่
ใช่ แตกไซส์ด้วยไม่โตโตช้าด้วย
ครับ พอตรงเนี้ยพอเราได้ได้ตรงนี้เข้ามาช่วยปุ๊บเนี่ยปลาก็กินอาหารได้ดีขึ้น
ครับ
อืมครับผม จุดนี้คือเราจะเป็นจุดที่เราเกิดปัญหามากที่สุด
ครับ
นะฮะ แล้วในส่วนของตัวเนี้ยเรามีแผนที่จะเอาไปใช้ในส่วนอื่นๆของพื้นที่การเลี้ยงอื่นของพี่บ้างไหมครับพี่ณรงค์
วางแผนว่าจะเอาไปใช้ สองจุด
ครับ
มา ประมาณมกราช่วงนั้นก็เริ่มน่าจะติดตั้งจุดที่สองแล้วครับ
อืมครับ แต่เมื่อกี้ผมเข้าไปเมื่อกี้ผมไปเดินดูกระชังนี่เห็น คือพอลองลองล่ออาหารดูเนี่ยปลากินอาหารดีมากเลย
ครับ
ขี่คอกันกินเลยครับ <laughs> อันนี้คือจุดเด่นของทางสายพันธุ์เขาเลยหรือเปล่าฮะเนี่ย
ใช่ครับ
แตกต่างจากสายพันธุ์อื่นๆยังไงบ้างเอาที่เห็นได้ชัดเลยครับพี่
ก็กินอาหารเก่งโตดี
อืม
ต้านทานโรคดี
แถวนี้นี่มีโรคระบาดอะไรไหมฮะที่เรา
มันจริงๆแล้วมัน โรคเชื้อทุกตัวมันจะมีอยู่ในน้ำตลอดเวลา
ครับ
เมื่อไหร่ปลาเราอ่อนแอ ออกซิเจนต่ำปลาเราก็จะป่วย
อืม
แต่ถ้าน้ำดีออกดี โอกาสปลาจะป่วยมันก็ยาก
อืม ก็เรียกได้ว่าทางพี่ณรงค์ก็ เขาเรียกว่าแก้ที่ต้นเหตุของปัญหาทั้งหมดก็คือออกซิเจนทั้งหมดเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทุกอย่างมันก็ทำให้เราดีขึ้น
ครับ
จากเดิมที่ว่าเราปล่อยให้กับสภาพแวดล้อมเลี้ยงปลาอากาศไม่ดีอะไรอย่างนี้
ใช่
ฮะ เพราะประสบการณ์การเลี้ยงสิบกว่าปีเนี่ยครับผม มันจะต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรมีเทคนิคมีการจัดการอะไรที่แบบ
จริงๆแล้วมันเทคนิคมันขึ้นอยู่กับตัวเราเองเราต้องรู้จักสังเกตรู้จัก ปัญหามันจะ มอง ต้องรู้ว่า ปัจจัยหลักของการเลี้ยงปลาคืออะไรบ้าง
อืมสำหรับพี่ณรงค์เนี่ย สิ่งสำคัญของการเลี้ยงปลาคืออะไร
คือลูกพันธุ์ออกซิไอ ออกซิเจนลูกพันธุ์ อาหาร
อืม
ออกซิเจนดีลูกพันธุ์ดีอาหารดี เหลือตลาดอย่างเดียว
อืมเล่าให้ฟังนิดนึงพี่ตลาดของทางอย่างทางทางสุราษฎร์ธานีเนี่ยตลาดปลาเนี่ยเป็นยังไงบ้างพี่เขาต้องใช้เขาเขาพฤติกรรมผู้บริโภคเป็นยังไงใช้ชอบบริโภคปลาแบบไหนไซส์ไหนอะไรเงี้ยครับผม
สุราษฎร์ธานีใช้ปลานิลเยอะ ไซส์ ก็ใช้ปกติไซส์ แปดถึงโลสอง
อืม
ปลาโบ้ก็มีตลาดบ้างไม่เยอะ
ครับ
เป็นตลาดแถว ชุมพรหลังสวน
อืม
ท่าชนะช่วงโซนนั้นจะใช้ปลาใหญ่แต่ก็ไม่ใหญ่จนเกินไป
อืม แสดงว่าคนแถวนี้ชอบกินปลานิลชอบกินปลาดำ
ใช่ชอบกินปลานิลมากกว่าปลาทับทิม
อืม
ปลาทับทิมจะใช้ เฉพาะ ส่วนใหญ่จะเป็นภูเก็ตกระบี่ สมุย
อืม ก็คือสถานที่ท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ
โรงแรมอะไรพวกนี้เยอะๆ
ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้คือเขาการขายการขายปลาของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
การขายปลาเราก็ ขาย ตลอดเวลาทั้งวันทั้งคืน
ครับ
เรียกแม่ค้าแม่ค้าจะเข้าตอนไหนเราก็พร้อมจะจับให้ตลอด
ก็คือจะมีแม่ค้าจากทางจากทางอ่าที่ต่างๆอย่างเช่นอ่ะ ในเมืองในแบบท่าชนะอะไรพวกเนี้ยวิ่งเข้ามา
ใช่ ครับ
เขาจะบอกเลยว่าเขาต้องการไซส์นี้ไซส์นี้ หรือว่าเราเห็นแล้วว่าเฮ้ยปลาเราได้ไซส์นี้ละแล้วโทรหาแม่ค้า
ใช่ เราจะรู้ว่าแม่ค้าคนนี้ใช้ปลาไซส์ไหน
อืม
ใครใช้ปลาใหญ่เราก็เอาปลาใหญ่ให้ใครใช้ปลาไซส์เราก็ตักปลาไซส์ให้
อืม ก็มาจับกันที่ตรงนี้เลย
ใช่ครับ
ครับ
ลูกน้องจะไปคัดในกระชังออก
ครับ อืม ครับผมตรงนี้ สำหรับณจุดนี้ สำหรับพี่ณรงค์เนี่ยอาชีพการเลี้ยงปลาในกระชังในความคิดของพี่เป็นยังไงบ้างครับจากจากจุดเริ่มต้นจนถึงปัจจุบัน
จากจุดเริ่มต้นคือทำคิดว่าทำไว้ อาชีพรองกลายเป็นอาชีพหลัก <laughs> ตอนนี้ เลี้ยงปลาเป็นอาชีพหลัก
จากเดิมเราเลี้ยงแค่ไม่กี่กระชังนะพี่นะ
ใช่ครับ
เริ่มต้นกี่กระชังนะพี่
เริ่มต้นสิบกระชังครับ
ตอนนี้ปัจจุบันมีเก้าสิบ
เก้าสิบ
กว่ากระชัง
ครับ
จากอาชีพรองเป็นอาชีพหลัก
ใช่ครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับกับอาชีพนี้มันมีความมั่นคงไหมมันมีความเขาเรียกว่ามันมันใช่สำหรับเราไหมไหม
เป็นอาชีพที่ให้ความมั่นคง และเป็นอาชีพที่ ถ้าใครมีความชอบด้วยแล้วน่าน่าจะเลี้ยงน่าจะทำ
อืม
แล้วผมมองว่าการเลี้ยงปลาเป็นอาชีพที่ ปลา ธรรมชาติปลาในทะเลหายากขึ้นทุกวัน ปลาเลี้ยงสำคัญ ต่อไป ปลาเลี้ยงจะใช้มากขึ้น อาชีพนี้จะมั่นคงขึ้น
อืมเพราะยังไงคนก็ต้องกินนะพี่
ใช่
เนาะ
ปริมาณการใช้ปลาจะเพิ่มขึ้นตลอดเวลา
ครับ อยากจะให้พี่พูดถึงความสำคัญของ อ่าปัจจัยต่างๆไม่ว่าจะเป็นลูกพันธุ์อาหารออกซิเจนมีความสำคัญอย่างไรบ้างมีส่งผลต่อความสำเร็จในการเลี้ยงปลาอย่างไรพี่
ทุกทุกตัวทุกจุดมีความสำคัญทั้งหมดแต่สำคัญที่สุดคือ คนเลี้ยง คนเลี้ยงต้องเข้าใจปลา ปลาพูดไม่ได้แต่เราต้องเข้าใจมันให้ได้ว่าเขาต้องการอะไร เขาต้องการ เขามีปัญหาอะไรเกิดขึ้น ถ้าเทียบกันก็เหมือนกับเด็ก เราเลี้ยงเด็ก เด็กมันจะร้องอย่างเดียวแต่ปลาไม่ร้องแต่ปลาก่อนจะเห็นปลามีปัญหา
นะ
จะมีปลาตายหนึ่งตัว แสดงว่าข้าง ในกระชังมันต้องมากกว่านั้น
อืมครับ
แล้วเราต้องเข้าใจตรงนั้น แล้วการให้อาหาร ปัจจัยในการแก้ปัญหาทั้งหมดอยู่ที่อาหาร
ครับ
คุณคิดว่าปลาตาย คุณให้อาหารแล้วมันจะดีขึ้นไม่ใช่
อืม
คุณต้องลดอาหารก่อน
อืม
คุณต้องไม่ให้อาหารมันเพื่อจะให้เขามีความ เขาเรียกว่าเหมือนคนท้องอืด
อืมยิ่งกินยิ่งตาย
ยิ่งกินยิ่งตาย
ยิ่งกินยิ่งตายแล้วอากาศยิ่งสวิงอย่างนี้
อ่า
นะฮะ
ก็ต้องหยุดให้อาหารไม่ต้องกลัวมันจะผอม
แต่ว่าถ้าเราเลี้ยงถ้าแบบโดยโดยปกติเนี่ย ถ้าเราหยุดให้อาหารอย่างที่ปัญหาอย่างที่พี่ณรงค์เจอคือว่าปลาแตกไซส์เลย
ก็ ระยะเวลาก็เปลี่ยน
อ่า
ไอ้แต่ปลาก็มีปัญหาเรื่อง ความสม่ำเสมอแล้ว
เขาเรียกว่าไอ้ที่ว่า ตั้งเขาเรียกว่าอะไรวะ
ตั้งเป้า
ตั้งเป้าว่าจะจับ
ก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้ว่าเอ้ยอีกสองสามวันอีกอีกอาทิตย์หนึ่งจะจะจับ
อาทิตย์นึงจะจะไม่ได้
ก็จับไม่ได้อีกปลาแตกไซส์ด้วยแต่
ปลา
แต่ทุกอย่างเนี่ยพอเราได้ออกซิเจนเข้ามาช่วยตรงเนี้ย
ทุกอย่างเราจะควบคุมได้
อืม
ถึงไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันก็ดีขึ้นมาเยอะ
ครับตรงนี้คือออกซิเจนเราจะคุมให้อยู่ระดับที่เท่าไหร่ครับค่าออกซิเจน
ไม่ต่ำกว่าสี่
ไม่ต่ำกว่าสี่
ครับ
นะครับผมเราเรียกว่าช่วยเขาเรียกว่าช่วย สลายปัญหาที่เราเจอทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจุดอับ อาการปลาป่วยปลาตายอัตรารอดที่ดีขึ้น
ใช่ครับ
การกินอาหารที่ดีขึ้นตรงนี้ส่งผลต่อทำให้เราลดต้นคุมต้นทุนได้ไม่สูงด้วย
เราสามารถคุมต้นทุนได้คุมเวลาได้
อืมวางแผนการเลี้ยงได้ง่ายขึ้น
ครับ
ถือว่าเป็นความสำคัญจริงๆของออกซิเจนเลยแหละมีความสำคัญยิ่งยวดมากๆครับ สุดท้ายครับพี่ณรงค์มีอะไรอยากจะฝากครับผมเกี่ยวกับเรื่องของ การเลี้ยงปลาอาชีพการเลี้ยงปลาเนี่ยของเรา ให้คำแนะนำนิดนึงนะผมว่าเฮ้ยใครอยากจะสนใจเข้ามาเลี้ยงปลาด้วยอะไรเงี้ยเห็นวันนี้เห็นพี่ณรงค์เลี้ยงปลาเฮ้ยดีเนาะอะไรเงี้ยอยากจะฝากอะไรกับกับทางคนที่สนใจด้วยอย่างเงี้ยครับ
คนที่สนใจจะเลี้ยงปลาต้อง ต้องเข้าใจปลาให้ได้ว่าเขาต้องการอะไร ปัจจัยหลักไม่ใช่เขาต้องการอาหารอย่างเดียว อาหารเป็นแค่ส่วนหนึ่งของในการเลี้ยงปลาแต่จริงๆแล้วปัจจัยหลักในการเลี้ยงปลาก็คือออกซิเจน
อืม
คุณภาพน้ำเป็นปัจจัยหลักในการเลี้ยงปลา เราต้องเข้าใจตรงนั้นแล้วเราจะแก้ปัญหาได้ทั้งหมด
ครับ อืม
ส่วน ตลาด ก็สำคัญ แต่ถ้าผลผลิตเราน้อยปลาตายเยอะ ตลาดมันก็ ไม่
อันนั้นอันนั้นเจ๊งแล้วพี่
ไม่รู้ เจ๊ง ปัจจัยหลักคือต้องทำไงให้ปลาเราไม่ตายให้ได้
ครับ
แก้ปัญหาตรงนั้นให้ได้ก่อนแล้วเราทุกอย่างมันจะตามมา
ครับ
ผลผลิตเอออะไรเออจะตามมา
ครับ สำคัญก็คือเรื่องของถ้าเราถ้ามั่นใจว่ามีตลาด ก็ทำแต่ทำแต่ว่าการเลี้ยงของเราเนี่ย ในการเลี้ยงที่อย่างที่พี่ณรงค์บอกก็คือ
จะประสบผลสำเร็จหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับ อัตรารอดขึ้นอยู่กับออกซิเจน
ความใส่ใจทุกอย่าง
ขึ้นอยู่อ่า เราต้องเข้าใจปลาให้ได้ว่าเขาต้องการอะไร
ครับ
เขาขาดตรงไหน
อืม
วิธีที่จะรู้ได้ดีที่สุดคือประสบการณ์
ประสบการณ์ ที่เราสั่งสมมาแล้วก็เรื่องของเอามาปรับใช้กับทางความรู้แล้วก็อุปกรณ์ที่เรามีอยู่
อ่า อ่า
นะครับผม
แล้วพยายามหาข้อมูลหาความรู้เพิ่มเติมตลอดเวลา อย่าคิดว่าเราเก่ง
อืม
ต้องคิดว่า เรายังมีปัญหาอีกเยอะที่เราไม่รู้เราเราต้องเรียนรู้ให้เยอะที่สุดหาข้อมูลให้มากที่สุดแล้วเราจะประสบผลสำเร็จใน
อืม
ขั้นสุดท้ายเราจะถึงจุดหมายปลายทางที่ดี
ผมก็เป็นข้อคิดที่ดีมากๆจากพี่ณรงค์ครับด้วยประสบการณ์การเลี้ยงกว่า สิบสาม ปีจน จนถึงวันนี้นะครับผมสำหรับทางพี่ณรงค์นะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับสำหรับพี่ณรงค์สำหรับข้อมูลในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ นี่สิถึงจะมาถึงฟาร์มปลานิลนะฮะ เราทำข่าวเสร็จทำสกู๊ปเสร็จเราก็ได้กินเมนูจากปลานิลนะฮะเป็นปลานิลทอดกับแกงส้มนะครับปลานิลแกงส้มใต้เนี่ยปกติใช้ปลาพงแต่ตอนนี้คือไม่ผิดคอนเซปต์เรามาฟาร์มปลานิลเราไม่ได้มาฟาร์มปลาพง ก็ต้องกินปลานิลจะบอกว่าอร่อยด้วย
ลองชิมปลานิลดูรสชาติอร่อยกว่าปลากระพง เพราะมันไม่มีกลิ่น
พี่ลงเชิญเลยครับ เดี๋ยวผม